วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ของน้องเจนะคะ Happy Birthday นะคะ คุณแม่ค่ะนี่จ้าของแม่ของน้องเจจ้าที่นั่งกินข้าวอยู่ น้องโทรมาบอกตั้งแต่เช้านะว่าพี่ก้อยวันนี้มาวันเกิดของแม่นะไอเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปด้วยเพราะคือเวลาไปแล้วคือจะเมาลากกลับบ้านเลยจ้าแต่มันห้ามไม่ได้อะคือน้องชวนแล้วเราก็ต้องไปใช่ไหม
กว่าฉันจะมาถึงคือน้องๆคือพากันเมาหมดแล้วนะจ๊ะ
<laughs> คือแต่ละคนกว่าก็จะมานี่คือพากันเมาหมดแล้วนะคะเนี่ยคือมีสองตัวนี้คือจะเมาก่อนเพื่อนเลยจ้า เห็นทุกคนอยู่ในงานนี่คือมีแต่เพื่อนมีแต่พี่น้องพ้องปายเดียวกันนะจ้าคนบ้านเดียวกันทั้งนั้นเลยจ้าอื้อหือแสบบอเธอแสบบอกินเล่นเอาทั้งเหล้าปั่นกินทั้งเหล้าสีเพียวๆแบบนี้มันเคยเหลือแล้วโอ้โยโยโยเมาแล้วนะคนนี้คือมาตั้งแต่หัววันจ้าคนนี้คือเมียน้องเจนะคะ คือจะเต้นให้แม่ผัวดูเลยจ้าแม่ผัวก็นั่งกินด้วยดูด้วยจ้า บอกเลยว่างานนี้คือสนุกมากแม่คือแม่เขาไม่เคยแบบมี moment แบบนี้คือพอมาเห็นแบบนี้แม่คือดีใจมากน้ำตาไหลเลย พอเห็นลูกๆแบบลูกๆคือจะ happy มากเลยจ้าดูท่าเต้นแต่ละคนคือไอ้นางสองตัวนี้คือเขาเมาแล้วนะคอยดูตอนท้ายดูให้จบนะว่าสองคนนี้เขาจะเป็นอะไร คุณแม่เขา happy มากเลยนะคะเพราะเขาเป็นลูกมีลูกสองคนนั่นแหละคือเขาไม่เคยมี moment แบบนี้ไงเขาไม่ไม่เคยแบบมีว่าแบบมีลูกสาวอะไรประมาณนี้นี่คือมีแต่ลูกสาวมาเอ้าเป็นไงอันนี้เมาแล้วมาจูบเมียนะโอ้ยอย่าว่ากันได้แล้วเขาก็พากันเต้นแบบโอ้โหสุดยอดมากไอเราก็ยังไม่เมาแล้วไม่กล้าเต้นเนาะทุกคนเขาจะนั่งกินคือมีแต่คนเมานะคะคือสนุกสนานกันมากเลยจ้าอันนี้คือพวกพี่ที่รู้จักกับน้องเจน้องเจเป็นคนที่เปิดร้านแม็กเองจ้าร้านเจเจใครสนใจมาติดต่อมาใส่ล้อแม็กได้นะจ้าไอเราก็เต้นไม่เป็นก็ได้แต่นั่งดูพวกเขาเต้นเลยจ้าแบบพากันสนุกสนานมากเลย happy ที่สุดคือพวกพี่ๆนี่คือเขาจะกลับกันแล้วนะคือเขาจะลุกมาเต้นกับพวกน้องๆอะไรประมาณนี้แต่ก็มีคนกลับเขามาตั้งนานแล้วแต่ก้อยกำลังมาจ้าใครสนใจที่จะมาใส่ล้อแม็กคือเจเจร้านแม็กยางซิ่งนะคะนี่คือร้านของน้องเองจ้ามาได้นะคะอยู่ที่สะพานสี่จ้าโอ้ตายแล้วขออภัยทุกคนนะคะ <laughs> คืออยากเอามาให้มันดูว่ามันเป็นยังไงพากันห้าวนี่จ้าพากันห้าวมากเป็นไดเป็นไดโอ้แต่ละคนฉันรับไม่ได้จริงๆบอกแล้วอย่ากินเยอะเห็นไหม